มึงพากูมาแถวนี้อีกแล้วแม่งโคตรอันตรายเลย
เอาน่าแถวนี้กูมาบ่อยกูชำนาญเว้ย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะออกจากไอ้แก๊งติ๊งตองอะไรของมึงสักทีเนี่ย ตอนเด็กมึงบอกอยากเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
เออสิ้นเดือนนี้แหละ กูอยู่ที่นี่อีกไม่นานหรอก
เออ มึงบอกสิ้นเดือนอย่างงี้ไม่กี่รอบแล้ววะ
เออครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
เออเอาเถอะ แล้วมึงพากูมาแถวนี้บ่อยๆมึงมาทำอะไรวะ ตอนมึงเข้าสวนลุมก็ให้กูรอข้างนอกตลอด
ถ้ากูบอกมึงกูต้องฆ่ามึงนะ ล้อเล่น
เฮ้อกลิ่นแมวมาแต่ไกลเลย
Don't you know this is dog territory?
<laughs> มึงคงเป็นวินสินะ กูรู้นะมึงทำอะไรแถวนี้
เฮ้ยมึงไปเถอะ
เดี๋ยวกูจัดการให้
You're out of your nine lives, bud.
ไอ้วิน ไอ้วิน เฮ้ย ตื่น ไอ้วิน ไอ้วิน ลุกขึ้นมา ไอ้วิน ไอ้วิน ลุกขึ้นมา
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คนไข้ได้จากไปแล้ว
เป็นเพราะแก เป็นเพราะแกคนเดียวไอ้ชัย
ผมขอโทษครับ
ออกไป ออกไปจากหน้าแกฉัน
ผมขอโทษครับ
มึงชื่อชัยใช่ไหม
ใช่ มึงรู้จักกับวินเหรอ
เออ กูเป็นคู่หูกับมันตั้งแต่ตอนกูเข้าแก๊งใหม่ๆเว้ย กูเข้าใจมึงเว้ย
แล้วมึงรู้ไหมไอ้พวกที่ฆ่าวินนี่มันเป็นใคร
ไอ้พวกแก๊งสอนมา หมากับแมวมันตีกันบ่อย
แล้วไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ไหน
ๆมึงคิดว่ากูจะรู้เหรอ ไม่รู้ถ้ากูรู้กูคงรู้ไปแล้วไง
มึงไม่รู้จริงเหรอวะ
เอาจริงดิแต่กูรู้แหล่งข้อมูลนะเว้ย มึงต้องไปหาเฮียหลง ที่มวยใต้ดินเว้ย
อืม ขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับเฮียหลง
เออหรือเป็นใครวะมาทำอะไรในถิ่งวะ
เฮียพอจะรู้ไหมครับว่าไอ้แก๊งสารมานมันอยู่ไหน
โอ้ ข้อมูลอย่างนี้ไม่มีใครก็ให้ลือง่ายๆหรอก
เฮียบอกผมมานะครับ ผมมานะ
เออ เอางี้มาถ้าลืออยากได้ข้อมูลเดี๋ยวว่าลือไปแข่งแทนว่าวันนี้เผื่อลือชนะว่าจะสงสารลือมั่ง
อืม ก็ได้ครับ
เออลือเก่งมากนี่ว่าว่าเลือกคนถูกจริงๆว่าจะบอกลือก็ได้มันอยู่ที่โกดังดีจีดี
กำลังดีจีดีขอบคุณมากครับเฮียงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ้ยว่าแค่บอกลือไม่ได้บอกให้ลือไปนะ
ผมขอโทษครับเฮีย
Wow, what a coincidence. I should have killed you when I had the chance.
พูดอะไรวะไอ้ฝรั่ง
You, you, shut up!
มึงอย่าฆ่ากู มึงอย่าฆ่า
เฮ้ย
คุณบอสมึงอยู่ไหน
The number is seven eight zero one. Please.
มึงสินะที่เขาลือกันอะ ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะกล้ามาหากู
กูไม่ปล่อยมันไปง่ายๆหรอก
มึงไม่รู้หรอกว่าเพื่อนมึงอะทำอะไรไว้กับแก๊งกู
ก็เรื่องของมึงดิ ยังไงมึงก็ไม่มีสิทธิ์ฆ่าเพื่อนกูเว้ย
เฮ้ยคุยกับผู้ใหญ่พูดให้มันดีๆหน่อย กูเริ่มสงสารมึงแล้ว แต่ฝีมือมึงอะไม่แย่นะ
วันนี้กูฆ่ามึงแน่
<laughs> อย่าเก่งแต่ปาก เพื่อนมึงอะทำผิดโดนลงโทษ มึงก็รู้ว่ามันจะโดนอะไร
ทุกคนมันก็ต้องหาทางรอดบอกวะ มันไม่ผิดเว้ย
<laughs> ถึงวันนี้กูตายไปอะเพื่อนมึงก็ไม่กลับมาอยู่ดี
กูไม่สน ยังไงมึงก็ต้องตายวันนี้แหละ
ถ้างั้นอะ มึงมีอะไรจะพูดก่อนตายไหม
คิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอวะ ตามมึงแล้ว มึงมีอะไรจะพูดก่อนตายปะ
มึงก็ไม่ต่างจากพวกกูหรอก มึงฆ่ามากี่คนแล้วถึงจะถึงกูอ่ะ มึงไม่ต่างจากพวกกูหรอก
เฮ้ย เอามือขึ้น อยู่นิ่งๆมือไว้ข้างหลัง ลุก ลุก ไป เดิน